ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับ อยู่กับผมคิวนะครับ วันนี้ผมก็จะมา บอกอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับ Free Fire นะครับ อันดับแรกก็คือ เตรียมจะปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะให้แบบอะไรไม่รู้นั่นแหละจะปรับปรุงแบบให้ดีขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ โอ๊ยทำไมมันเลื่อนไปจังวะ อันดับที่สองนะครับ ก็เป็นโหมดคลาสอะไรวะ นั่นแหละก็ซีซั่น9นะครับ จะได้รับของรางวัลเป็นThe Golden M4A1 นะครับผมนะ แล้วก็อันดับที่สองก็คือ AirDrop ตู้กดอัตโนมัตินะครับ เจอได้แล้วภายในเกมนะ เราก็จะแบบเห็นในตู้เนี้ยบินมากับเครื่องบินนะครับ มันจะตกลงมาเป็นร่มเลยนะครับ โอเค ต่อไป นะครับก็คือปรับสมดุลตัวละครใหม่นะครับ โอเคโอ้ อันนี้ basic เลย ปรับสมดุลตัวละครนั่นแหละครับผม อันนี้ก็คือ ปืน sniper ฮิลนะครับ เป็นอาวุธใหม่เนาะเวลาเรายิงเพื่อนเนี่ย เพื่อนก็จะแบบเลือดเพิ่มนะครับ ภายใน2-3นัดนี่แหละ เป็น sniper ฮิลนะครับ แล้วก็อัน อะไรวะ ก็จะเจอได้ภายใน อะไรไม่ได้เนี่ยอันนั้นก็คือ Booyah Day 20 พฤศจิกายนเร็วๆนี้แหละนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็จะถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือ Craftland นะครับ ดินแดนสร้างสรรค์แผนผังฉบับของตนเองนะครับ ก็คือต้องมีบัตรสร้างห้องเกาะในฝันนะครับ เราจะสร้างได้นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอลาแค่นี้นะครับ จะเป็นยังไงจะถ่ายมาให้ดูพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย